สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้วันที่ 31 กรกฎาคมนะคะ ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นนะคะนัดจะส่งรถอีกหนึ่งรายการนะคะ ตัวนี้จะเป็น L4018 SP นะคะ คันนี้ลูกค้าเข้ามาจองเข้ามาซื้อในช่วงโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะคะ เป็นรถที่จดทะเบียนปี 64 นะคะ แล้วก็รถคันนี้ผ่านการใช้งานที่ 2,000 ชั่วโมงนะคะ รถคัดเกรดพิเศษมานะคะ รถสภาพยังดีอยู่นะคะ คันนี้ก็ผ่านการเก็บสีเป็นบางส่วนนะคะ ช่วงล่างเก็บสีให้ ส่วนฝาครอบเครื่องนะคะ ลูกค้า ฝาครอบเครื่องเป็นสีเดิมนะคะ เบาะเป็นเบาะเดิมนะคะ ตัวนี้ หลังคาชิ้นส่วนเดิมจากโรงงานนะคะ สีตัวเครื่องเป็นสีเดิมนะคะ จะทำสีเฉพาะสีช่วงล่างแค่นั้นเองนะคะ ยางหน้าสภาพยังใช้งานได้ดีอยู่นะคะยางหลังก็เช่นกันนะคะ ติดมาเป็นยี่ห้อโอตานินะคะ ส่วนด้านหลังก็ลูกค้าเลือกเป็นผานพวน5นะคะ ตัวนี้ ที่ทำสีก็จะเป็นผานนะคะ แล้วก็ใบด้านหน้านะคะ ส่วนด้านบนนะคะ หรือว่าฝาครอบเครื่องบังโคลนนะคะ เก็บสีเป็นบางส่วน เก็บสีเป็นบางจุดนะคะ สวยๆเลยนะคะคันนี้นะคะจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ แล้วที่สำคัญที่ร้านเราก็ยังมีตัวที่สามารถฟรีดาวน์ได้อีกนะคะ ลูกค้าอยากจะได้ฟรีดาวน์นะคะ ตั้งงบไว้ไม่สูงก็แนะนำนะคะ เข้ามาชมได้เลยที่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่น มีหลายรายการให้ลูกค้าได้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น L4018 SP นะคะฟรีดาวน์นะคะ L5018 SP ฟรีดาวน์นะคะ แล้วก็จะมีรุ่นที่ดาวน์น้อยนะคะ L50 ก็จะมีดาวน์เริ่มต้นที่ 30,000 บาท หรือว่าตัว MU ก็มีเหมือนกัน MU 49 ดาวน์เริ่มต้นที่ 30,000 บาทนะคะ MU 57 ดาวน์ 80,000 บาทนะคะ ท่านไหนที่ตั้งงบไม่สูงนะคะ มีงบน้อยนะคะ แนะนำเลือกเป็นตัวฟรีดาวน์นะคะ ที่ร้านมีหลายรายการนะคะ สนใจก็โทรสอบถามได้ 0942640798 ค่ะ 0858529515 ค่ะ 0652821688 0628622175 ค่ะ ในการเก็บงานก็จะเก็บมาในลักษณะนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวฟรีดาวน์ดาวน์น้อยหรือว่าดาวน์ตามโปรแกรมนะคะ ลูกค้า เก็บงานมาตรฐานเดียวกันหมดเลยนะคะ ที่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ สนใจแวะเข้ามาชมนะคะ ทดลองขับได้เลยนะคะ ที่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นค่ะ